สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคน วันนี้มาเทสเกม PUBG Mobile บน iPhone XR ปลายปี สองพันยี่สิบ เรียกว่ามา test แบบปรับสุดให้ดูเลยนะครับ เครื่องอายุปีกว่า เครื่องนี้ผมซื้อมามือสองนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ตัวเครื่อง iPhone XR นะครับ ผมได้อัปเดตเป็น iOS 14 beta 7 นะครับผมในเรื่องของบั๊กเนี่ย อย่างที่ผมพูดไปในคลิป Free Fire ยังไม่เจอบั๊กนะ ผมได้ลองใช้งานมา แต่ว่าการเล่นเกมเนี่ยเรียกว่าเล่นเกมได้ลื่นกว่า iOS สิบสามจุดเจ็ด การทัชสกรีนนะครับผมการทัชสกรีนเนี่ยว่าเรียกว่าทำได้ดีมาก รู้สึกว่าทัชสกรีนได้ติดนิ้ว ขนาดผมติดฟิล์มอันละร้อยบาทนะ การตั้งค่าเนี่ยจะเปิด gyroscope นะครับผมสามารถรองรับ gyroscope นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะได้ test หรือเปล่า ส่วนการตั้งค่ากราฟิกนะครับ frame rate ระดับดีได้ถึงขั้นสูงสุด สมดุล เอช ดี อาร์ เอช ดี เครื่องนี้จะปรับสุดได้ถึง Ultra เอช ดี นะครับหรือว่า สี่ เค ระดับภาพกราฟิกอ่ะโคตรสวยนะครับผมแล้วก็ frame rate ได้ถึง Ultra เลย ซึ่งผมจะปรับสุดให้หมดเลย แล้วก็ตรงเนี้ยโอเคเดี๋ยวจะเอาความละเอียดภาพแล้วกันนะครับผม แล้วก็เปิดเงานะครับ ปรับอัตโนมัติประมาณนี้ โอเคนะครับความไวก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ นะครับผมความไวเรื่องมุมมองสเปค iPhone XR เนี่ยจะเป็นหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้วชิป Apple เอ สิบสอง Bionic แรม สาม นะครับแรม สาม ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับเครื่องที่บอกออกมา มือหนึ่งตอนนี้น่าจะราคาประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับในศูนย์ยังมีขายอยู่ นะครับตามช็อปบางช็อปยังมีขายอยู่ iPhone XR เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่งบไม่ถึง iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบสอง ห้าจี นะครับ เอามาเล่นเกมเอามาแคสเกม สตรีมเกมได้สบายๆเลยนะครับมีงบไม่เกิน หนึ่งหมื่นหกพัน ประมาณนี้นะครับเครื่องมือสอง ส่วนมือหนึ่งเนี่ยราคาประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมไม่ค่อยอยากแนะนำอ่ะ ถ้าราคาประมาณ สองหมื่น อัพผมแนะนำ เท็น เอส Max หรือว่า หาซื้อ iPhone สิบเอ็ด ผมได้ลองเล่นมาก่อนหน้าอยู่แล้วนะครับ เกม พับจี เนี่ยตั้งค่าปรับสุดนะครับ
มาสองคนนะครับผมมาสอง
เล่นได้แบบลื่นมาก เรียกว่าหัวทิ่มกันเลยล่ะนะครับ ในเรื่องของการเล่นเกมการ touch screen เนี่ย
ลงพีกับกูลงพี
ลื่นมากเลยนะทุกคน ลื่นมากนะครับ นี่คือ XR มือสองนะ มือหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยว่าลื่นหัวแตกเลยล่ะ ปรับ Ultra HD นะครับผมปรับสุดทุกอย่างนะครับ ปิงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นะครับผมใช้เน็ต Wi-Fi เล่นนะครับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ใช้ Wi-Fi เล่นเนี่ยมันจะเล่นเกมได้ดีกว่านะครับ ใช้เน็ตซิมมือถืออะ ถ้าอย่างเช่นเอามาเล่นพวกเกม พับจี สเปคเลเวลสูงๆอ่ะ นะครับ สเปคหนักๆเลเวลสูงๆเงี้ย ผมแนะนำให้ใช้ Wi-Fi เล่นดีกว่านะครับผม นะฮะเดี๋ยวเข้าไปเก็บของอาวุธก่อนนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปฟาร์มก่อน ภาพกราฟิกนี่บอกเลยว่าอย่างสวยนะครับ ตั้งค่าปรับสุดสวยมาก ข้อเสีย ไอโฟน อ่ะมันก็มีอยู่เรื่องเดียวนะ มีอยู่สองข้อนะครับสำหรับคนที่ซีเรียส ห้าจี กับเครื่องค่อนข้างร้อนไว แต่ว่าการเล่นเกมอ่ะบอกเลยว่าลื่นๆนะครับ ปรับสุดเล่นได้สองตาสามตา แบบลื่นๆอ่ะสองตาสามตานะครับ ปรับสุด เพราะว่าตาที่สามที่สี่อ่ะมันจะเครื่องค่อนข้างร้อนแล้วก็อาจจะมีแหลกบ้างนะครับ เฮ้ย โอ้โห เพื่อนยิงแล้วนะครับ โอ้โห ไม่ได้คิวเลยอ่ะ โอ้โห เก็บอย่างไว เฮ้ย อันนี้น่าจะบอทนะครับผม เนี่ย ยืนนิ่งๆแบบนี้นะครับผม ส่วนมากมันสุ่มเจอบอทอ่ะ ผมเวลประมาณสามสิบนะ แรงโกอ่ะ ช่วงปลายเกมจะเจอคนอ่ะ โอเคนะครับผม ได้มาหนึ่งคิวนะครับ การทัชสกรีนเนี่ยลื่นไหลนะทุกคน ผมว่าผมไม่ได้อวยนะครับเนี่ย การซูม scope การเอียงตัวนะครับผม แต่ว่าถ้ามี จังหวะก็อาจจะเอียงตัวยิงให้ดูนะครับ หรือว่า test scope อะไรเงี้ยให้ดู เรียกว่าเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะทุกคนแบบปรับสุด ultra ลื่นยังไม่กระตุกเลยนะครับผมกระโดดร่มวิ่งเก็บของนะครับ ไม่กระตุกเลย แต่ว่าเครื่องเนี้ยค่อนข้างร้อนมากนะครับ ขอบมันตัวขอบด้านข้างมันจะค่อนข้างร้อนมาก
I need consumables. I need consumables.
ถ้าใครที่จะซื้อตอนนี้นะครับผมไม่ได้เน้นในเรื่องของ ห้าจี นะ แล้วก็เน้นใช้ Wi-Fi สองจุดสี่ หรือว่า ห้า กิกะเฮิรตซ์ เนี่ย ผมว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งนะครับ ที่เอามาเน้นเล่นเกมสตรีมเกมแคสเกมได้แบบสบายๆลื่นๆเลย นะครับ คนที่แบบเคยใช้รุ่นนี้มาก่อน เขาใช้มาเป็นปีเขาก็อาจจะเบื่อเนาะ อาจจะมีปัญหาเจอปัญหานู่นนี่นั่น มันก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับผม ส่วนคนที่กำลังจะซื้อนะครับ บางทีซื้อมาแล้วการใช้งานก็จะต่างกันกับ คนที่บอก หรือว่าคนที่ไปคอมเมนต์หรือว่าในกลุ่มนะครับผมก็อย่างผมเหมือนกันนะครับ ซื้อมาก็ใช้งานเล่นเกมใช้งานทั่วไปนะ บางทีก็ไม่ได้เจอปัญหาอย่างที่เขาบ่นหรือว่าเขาว่ากันนะครับ ในเรื่องของหน้าจอในเรื่องของ แบตเตอรี่นะครับผมมันก็ไม่ได้กินแบตเตอรี่เยอะเท่าไหร่นะครับ
Get in the car.
โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับเกม พับจี ตั้งค่าแบบปรับสุด Ultra ปรับสุดทุกอย่างนี่เล่นได้แบบลื่นๆอ่ะ ที่ได้ลอง test ประมาณ สองถึงสาม ตานะครับปรับสุดเล่นได้แต่ว่าถ้าเล่นนานๆ สามถึงสี่ ตาขึ้นเนี่ย เครื่องมันจะร้อนนะครับพอเครื่องร้อนมันอาจจะมีอาการกระตุกหรือว่าแหลกบ้าง ผมแนะนำว่าให้เปิดพัดลมเล่นหรือว่าเล่นในห้องแอร์นะครับผมทำให้เครื่องมันไม่ร้อนมากนะครับมันจะเล่นเกมได้แบบลื่นๆเลยนะครับสำหรับมือถือ ไอโฟน ทุกรุ่นเลยล่ะผมว่าไม่ใช่แค่ iPhone XR แบตเตอรี่นะครับผมก็เหลืออยู่ประมาณนี้เนาะผม test ให้ดูแล้วกัน ส่วนร้านมือสองเนี่ยที่ผมไปซื้อมา มันมีอยู่เครื่องเดียวนะครับเครื่องนี้ ผมก็เลยไม่ได้นำร้านมือสองนะครับร้านอื่นๆก็ราคาประมาณเนี้ยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิก อุปกรณ์ครบกล่องนะครับเครื่องยังสวยอยู่เลย ร้านอื่นๆส่วนมากเนี่ยรอยส่วนมากมันจะเป็นรอยเลนส์กล้องนะครับแล้วก็รอยขอบเคสประมาณนี้ เครื่องที่ผมได้มานี่สภาพยังสวยอยู่เลยไม่มีรอยเลยนะครับผมหน้าจอก็ไม่มีรอยนะ มีอาจจะมีพวกฝุ่นเกาะอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะ